รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยก่อนซื้อเพี้ยนจือหวังทุกครั้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คุยข้ามช็อต Exclusive Talk วันนี้คุยกันในวงการตำรวจนะครับ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะเดินหน้าไปสู่จุดไหนนะครับ เพราะว่าโอ้โหตอนนี้คดีความก็จ้าละหวั่นเลยนะฮะผมเชิญตำรวจสองท่านมาคุยกันนะครับ ท่านแรกรองผบชน อดีตรองผบชนนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อีกท่านหนึ่งเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรสองท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือตอนนี้ก็คนก็คงจับตามองนะฮะแล้วมันก็เป็นความวุ่นวายที่มันยืดเยื้อนะผู้การแต้มนี่ก็ นี่ก็กลายเป็นหนึ่งกูรูที่ถูกจะถูกฟ้องนะถูกฟ้องไปแล้วนะ
ถูกไปแล้ว ฟ้องไปแล้วก็เรียกเขาเรียกสิบล้านก็พี่ก็ต้องให้ผมล้าน
คือผู้การ <laughs>
เดี๋ยวพี่วิรุธให้ผมล้านหนึ่ง
ผู้การแต้มรู้สึกไหมว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมาพันไปถึงกูรูแล้วถึงคนที่ออกความเห็นแล้ว
คือคืออย่างนี้ก่อน เราเราต้องเข้าใจ
ครับ
ตรรกะก่อนว่าท่านเราต้องเข้าใจท่านสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กก่อน
ครับ
เขาถูก แจ้งข้อหาคดีอาญานะ
ครับ
สองถูกออกหมายจับ
อ่า
ถูกให้ออกจากราชการ ถูกตั้งกรรมการสอบสวน
ครับ
ผมถามว่าหนักไม่หนัก
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เขาต่อสู้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาต้องต่อสู้ถ้าเป็นใครก็ต้องต่อสู้
อ่า
ดังนั้นการต่อสู้ของเขาแล้วมีพวกเรามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ครับ
มันอาจไปกระทบสิทธิ์เขา อันเนี้ยเขาก็ต้องฟ้องแน่นอน
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจแล้วถ้าเกิด ก็เหมือนกัน อย่างถ้าเขามากล่าวหาผมมากล่าวหาพี่วิรุธ เราก็ต้องใช้สิทธิ์ตัวนี้เหมือนกัน
อ่า
ดังนั้นต้องเข้าใจอย่าไปถือโทษโกรธ
ไม่โกรธนะ
แต่
อ่า
เราตอนที่เราพูดต้องไปดูว่าสิ่งที่ผมพูดนั้น
ครับ
ผมพูดเรื่องอะไร
อ่า
ผมมีเถนจิตยังไงผมพูดเนี่ยส่วนมากผมจะพูดก็เรื่องกฎหมายทั้งนั้นเนี่ย
อ่า
เราทุกครั้งผมก็พูดว่าสุรเชษฐ์เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะศาลยังไม่ตัดสินเราก็พูดอย่างนี้ทุกครั้ง
อ่า
แต่เราพูดในฐานะกฎหมาย
ครับ
มีคนบอกอ้าวทำไมต้องพูดแต่บิ๊กโจ๊กกูก็บอกมึงมึงถามกูแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยมึงไม่ถามแต่บิ๊กจ๊ากมึงอะ ถ้ากูถามบิ๊กจ๊ากกูก็ตอบบิ๊กจ๊าก
<laughs> ก็ถามเรื่องบิ๊กโจ๊ก
มึงถามบิ๊กต่อกูก็ตอบเรื่องบิ๊กต่อ
อ่าแต่ว่าพูด
ถ้าถามพี่
อ่า
ถึงพี่พีวิษณุผมก็ต้องตอบเรื่องพี่วิษณุกูจะไปถามตอบถึงใครอ่ะ
เออ พูดเรื่องบิ๊กโจ๊ก
ก็หลักอยู่แค่นี้เออ
เออคือยังไงพี่แต้มกำลังจะบอกว่าโดยการพูดเจตนาไม่ได้อคติ
และในตรงตรงข้ามนะ
อ่า
ถ้าเขาเอา หลักที่ผมพูดกันหรืออะไรต่างๆเอาท่านวิษณุพูดผมพูดเนี่ยเอาไปใช้ในการต่อสู้นะผมว่าบางทีมีอาจจะเป็นมีประโยชน์เขาด้วยนะ
เช่น
อ้าวอย่างเราบอกเตือนว่ากฎหมายมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มาตรานี้มันอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ถ้าคนเป็นเขาก็ต้องกลับหลังเป็น หาทางอะไรเป็นไง
อ่า
อย่าไปหน้ามืดตัวมือว่าเออจุกต้องใช้มาตรานี้ใช้มาตรานี้คุณก็ต้องดู
ครับ
หลายอย่าง
แต่เขาฟ้องแล้วล่ะ
มันก็ไม่เป็นไรก็ฟ้องก็ฟ้องไป
จะฟ้องกลับไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่เราต้องดูแต่ผมยังไม่รู้คำฟ้องเขาฟ้องผมว่าอะไร
อ๋อ
เราก็ต้องดูคำฟ้องเขาก่อน
ครับครับคุณวิรุธฮะตอนนี้มันคือเรื่องมัน
อืม
มันไป ลามไปถึงคุณทักษิณนะ
อื
คุณยิ่งลักษณ์
ม
หรือนั่นนายกเศรษฐานะเอาอย่างล่าสุดคุณสุรเชษฐ์ก็ไปฟ้องนายกละหนึ่งห้าเจ็ดตั้งแต่ตอนตั้งผบต
อืม อืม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  อืมครับครับ
มันลามไปเรื่อยๆนะ
อืมอืมใช่ใช่
คือยังไงฮะคือมัน มันคือมันเป็นมันต้องไปพิสูจน์ถึงจุดที่อย่างน้อยเนี่ยตอนตั้งผบ
อืม
ถูกหรือเปล่า
อืมอืมอืมใช่
คุณวิรุธชั่งน้ำหนักเรื่องนี้ยังไง
มันก็เป็นเรื่องแปลกๆอยู่นะฮะ
แปลกยังไงฮะ
เรื่องการแต่งตั้งเนี่ยมันก็ผ่านมาเกือบปีแล้วนะจะครบปีแล้วนะ
นั่นน่ะสิฮะ
ถูกไหมฮะ
เออ
แล้วตอนนั้นก็เหมือนจะเงียบไปละเหมือนกับก็ก็นะกระบวนการมันผ่านไปละมีการฟ้องแต่ก็ถอนนะคนที่เสียประโยชน์เขาก็ไม่ได้ฟ้องนะไม่ใช่รองผบตรเบอร์สองอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ ครับ อ่า
เขาก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการฟ้องก็งงๆแล้วมันก็ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีที่กำลังเป็นเรื่องอยู่นะเรื่องให้ออกจากราชการไว้ก่อน
เออ
อืม
แปลก
<laughs> ครับก็ก็ก็ฟ้องมันทุกเรื่องอะแหละปะว่าไป
อ่า
ที่จะทำได้
คือเหมือนเป้าอยู่ที่นายกอ่ะคือเป้าเหมือนยกระดับไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณสุรเชษฐ์เนี่ยก็ตั้งใจจะฟ้องเรื่องกตลไปลงมติ
อืมอืมครับ
รับรองคำสั่งบิ๊กต่ายด้วยนะแต่อันนั้นยัง
อืม ครับ
แต่ย้อนไปฟ้องตอนตั้งผบต
อืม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 
ซึ่งคุณวิรุธมองอย่างไรมองว่าคุณสุรเชษฐ์เหมือนกับกำลังเปิด
อืม
เปิดศึกหรือว่าเหมือนกำลังรู้สึกว่าเอาล่ะ ต้องไประดับสูงสุดละ
อืม
เพราะอะไร
คืออย่างนี้นะคุณเสถียรจะไปตื่นเต้นกับการฟ้องการฟ้องเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของคนฟ้องนะฮะแต่สุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะฮะไม่ว่าจะในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเพราะถ้าประชาชนฟ้องก็ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่รู้สึกไม่ได้ฟ้องมั้งอะไปยื่นปปชก็ไม่เรียกว่าการฟ้องเรียกว่าไปยื่นคำร้อง
ยื่นปปช อ่า ยื่นคำร้อง
อืมไปยื่นคำร้อง
อ่า แล้วปปชก็จะพิจารณา
ก็ใช้วิธีถ้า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 ไปฟ้องต่อศาลเนี่ยมันหมิ่นเหม่
อ่า
ต่อการที่ที่จะอะไรไม่ถูกต้องอะไรกันแล้วแต่นะ
อ่า
ใช่ไหมแต่ไปยื่นปปชก็ยื่นให้ตรวจสอบเหมือนกับเป็นคำร้องอย่างหนึ่ง
อ่าซึ่งปปชก็จะไต่สวน
อืม ก็ตั้งแต่แสวงข้อเท็จจริงก่อน
อ่า
นะอาจจะจบชั้นแสวงข้อเท็จจริงเลยก็ได้
ครับครับถ้าตามหลักกฎหมายอ่า
ถ้าเราเรียนตรงๆนะเอานี่พูดเรื่องไอ้การแต่งตั้งผบตรผมเห็นพูดกันจังเลยนะว่า
ครับ
โอ้โหมันจะต้องเรียนอาวุโสถ้าข้ามอาวุโสแล้วมันจะติดคุกติดตารางมันไม่จริงหรอกครับ <laughs> ถามเนี่ยเอาเดี๋ยวผมจะอธิบาย คือ รัฐธรรมนูญเขียนว่าการแต่งตั้งตำรวจเนี่ยให้เป็นให้คำนึงถึงอาวุโสแล้วก็มาอยู่ในพรบตำรวจนะให้คำนึงถึงอาวุโสคำว่าคำนึงหมายถึงอะไร
ครับ
ไม่ได้ว่าต้อง
ให้คิดถึง
ให้คิดถึงก็เขาคิดแล้วไงอ้าวคิดเบอร์หนึ่งว่าไงสมมติตำแหน่งผบว่าง
อ่า อ่า
เบอร์เบอร์เบอร์สอง
ครับ
นะเบอร์เบอร์หนึ่งเอาอาวุโสเบอร์หนึ่งว่างเขาก็คิดแล้วคำนึงแล้วพิจารณาแล้ว
อ่า
ถือว่าคำนึงแล้วใช่ไหม
แต่ไม่เอาอะ
ก็ไม่เอา
อ่า
อ่าสองไม่เอาสามไม่เอาสี่ไม่เอาคำนึงแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าอยู่อยู่คุณไปเอาเบอร์สี่มาโดยไม่พูดถึงเบอร์หนึ่งเบอร์สองอย่างเงี้ยผิด
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้คำว่าคำนึงถึงอาวุโสเนี่ยจริงๆมันต้องคำนึงไปถึงรองสารวัตรเลยนะ ทุกวันนี้
อ๋อ
ตำรวจมามั่วกันอยู่ว่าเอาเอาแค่ผบไม่ใช่
เออเออ
ตั้งแต่รองสารวัตรเลย
เออเอาถ้าถามผู้การแต้มท่านนี้ชั่งน้ำหนักดูนะฮะผู้การแต้มที่ทราบข่าวว่าเป็นคนร่างพรบตำรวจฉบับ
มันต้องคำนึง
ใช่เป็นอนุ
นี้เลยนะ
อนุกรรมการ
ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเจตนารมณ์เลยนะ
ใช่
ในการตั้งผบ
ผมต่อจาก พี่วิสุทธ์ก่อนว่าวิรุธก่อนว่าหนึ่ง ผมเรื่องการไปร้องนายกก่อน
ครับ
ร้องนายกเมื่อกี้ที่บอกว่าไปร้องนายกเพราะว่าเรื่องการแต่งตั้งซึ่งมันเลยมาแล้ว
ผบตร อ่า
ไปดูก่อนว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ย บิ๊กโจ๊กเนี่ย ไปยื่นร้อง พบยื่นร้องนายกแล้วนะกับปปช
เรื่องนี้เหรอ
เรื่องนี้ แล้วก็พออีวันถอนหนึ่งจำได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ้างว่าท่านเสรี
ยื่นไปแล้วยื่นไปก่อน
ยื่นไปแล้ว และอันนี้ก็มา
อ่า
ยื่นเหมือนกันแบบเดียวกัน
แล้วก็บอกว่าท่านเสรีถอนไปแล้ว
บอกที่ท่านท่านถอนไปแล้วอ่าแต่นี้ผมอยากจะให้ดูแล้วมันมีระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติว่าด้วยการไต่สวน
อ่า ครับ
ดังนั้นคดีที่บิ๊กโจ๊กถอนไปวันแรกนั้น ถอนได้นะ แต่ปปชต้องดำเนินการนะ เพราะมันมีกฎหมายเขียนเลยครับในกรณีที่ผู้กล่าวหาถอนคำกล่าวหาคำร้องคำร้องขอหรือ หรือถึงแก่ความตายเนี่ยในระหว่างการดำเนินการตามระเบียบนี้ ย่อมไม่เป็นการตัดอำนาจของคณะกรรมการปปช
อ่า
คณะกรรมการไต่สวนคณะกรรมการไต่สวนเบื้องต้น หัวหน้าพนักงานไต่สวนพนักงานไต่สวนและเจ้าหน้าที่นะ ดังนั้นถึงจะถอนไปมันเป็นการผิดกฎหมายอาญานะ คดีของที่บิ๊กโจ๊กวันที่ยี่สิบสองก็ยังเดินอยู่นะแต่เขาเอาไปรวมกับท่านเสรีไง
มันยังเดินอยู่นะ
นี่พอท่านเสรีถอนของท่านเสรีก็ยังเดินอยู่นะนั้นโจ๊กร้องครั้งที่สามก็ต้องเอาไปรวมกันนะ
อ่า อ๋อ ถอนคือถอนไม่ได้อะ
คือคือคุณคุณถอนได้แต่ปปชต้องดำเนินการเพราะมันเป็นความผิด
ถอนได้ โอ
อาญาแผ่นดิน
้
ที่ที่ท่านอัยการวิชรินทร์พูดเมื่อวานเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นความผิด อันยอมความได้ก็ต้องเดินไปเพราะมันหนึ่งห้าเจ็ด
อ่า
ใช่ไหมมันต้องดำเนินการไปดังนั้นสามสำนวนเนี่ยจะต้องไปรวมกัน
อ่า
อันนี้หลัก
ครับ
อันที่สองเมื่อพูดถึงเรื่องการแต่งตั้งแต่งตั้งใช่ไหม
ครับ
ต้องไปดูกฎหมายครับกฎหมายเนี่ยเพราะผมเป็นผมจำได้ เพราะว่ากฎหมายเขาบอกเลยว่า ในการ เสนอชื่อผบตรนั้น ให้เป็นอำนาจนายกรัฐมนตรี
อ่า
เป็นคนเสนอโดยเอาชื่อที่คนมีสิทธิ์ทั้งหมด อย่างคราวที่แล้วมีสิทธิ์ก็คือเจเล
ครับ
รองผบตรรู้สึกสี่คนหรือไงอีกคนไม่มีแต่จริงๆเนี่ยมันต้องรองผบตรห้าเรียงลำดับไหลหนึ่งถึงห้า
ครับ
ส่วนหก คุณอาวุโสน้อยยังคุณไม่มีสิทธิ์ที่ชิงสมมติรองผบตรมีหกคน
อ่า
เอาแค่ห้าคนบวกจะเล ไอ้ตรงเนี้ย พอนายกเสนอชื่อไปก็ส่งมาให้คณะกรรมการกรรมการก็จะต้องมาใช้หลักเกณฑ์ที่พูดอย่างที่ท่านวิรุธพูด
ครับ
อาวุโส ความรู้ความสามารถบวกประสบการณ์สืบสวนสอบสวนและปราบปรามก็มาพูดทุกคนก็มาดังนั้นคำว่าอาวุโสเนี่ยในที่ประชุมเนี่ยเขาเอามาไล่หมดแหละ
อ่า
เอามาไล่หมดอะใครอาวุโสที่หนึ่งที่สองที่สาม
อ่า
พอบอกอาวุโสเสร็จเขาก็เอาเรื่องความรู้ความสามารถไป
อ่ามาประกบ
มาพูด
อ่า
กันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถามว่าฟ้องนายกได้ไหมอย่างพี่รู้บอกฟ้องได้
ฟ้องได้เป็นสิทธิ์
ฟ้องได้เป็นสิทธิ์แต่ถามว่า
อ่า
เจ้านายกเขาผิดอะไรเพราะนายกเขาเป็น
มีอำนาจ
กฎหมายบอกให้เป็นคนหยิบ
อ่าแล้วมีอำนาจ
และที่มีอำนาจเขาฟังคณะกรรมการ
อ่า ตัวเองไม่ได้ลงมติด้วยนะ
และเขาก็ไม่ลงมติ
อ่า
แล้วถามว่าจะเอาเอาผิดอะไรอ่ะเอาเจอผิดอะไรไม่ใช่ผมรู้จักนายกนะผมเพราะผมพูดพูดตามที่กฎหมาย
ไม่คือบิ๊กโจ๊กเขาบอกว่าคุณเศรษฐาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเลือกผบตรเพราะสามารถตอบสนองนโยบายรัฐบาลได้
คืออย่างนี้เวลาคำพูดอ่ะเวลาสักข่าวถามเนี่ยคำพูดอย่าไปเอาคำพูด
อ่า
มันต้องเอาเนื้อหาประชุมในคณะกรรมการตลอดเนี่ยเขาพูดว่ายังไงเขาบันทึกไว้หมด
คำให้สัมภาษณ์อาจจะฟังไม่ได้
โอ้ยผมพลาดอ่ะสัมภาษณ์อะไรบางทีสัมภาษณ์มันเป็นอีกเรื่องนึงอ่ะ
อ่า
แล้วจะเอาเรื่องบอกบอกเอาเงี้ย อาจจะมาพลาดวันนั้นมีบอกว่า ไม่เป็นธรรมเรื่องการแต่งตั้งเดี๋ยวให้ผมต้องไปดู
ครับ
พอวันประชุมเสร็จบอกเนี่ยเป็นธรรมไปฟ้องว่าวันนั้นถ้าพูดมันไม่เป็นธรรม
อ่า อ่า
ผมก็พูดได้วันนี้ผมผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าผมไปดูเหตุไปเจอริมถนน
ครับ
ไปเจอเขาเขาฆ่ากันตายหรือมุงดูอยู่เนี่ยนี่มีคนบอกคนเนี้ย เป็นคนแทงผมเชื่อแล้วว่าคนนี้เอ้าพอสืบสวนพยานไปมันไม่ใช่
อ่า อ่า
เอ้าผมก็ต้องมาพูดใหม่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ววันนั้นที่
อ่ามันเป็นความเชื่อวันนั้น
ใช่
อ่า
มันต้องจะไม่ใช่ว่าผมพูดวันนั้นแล้วผมผิดเลยไม่ใช่เพราะพยานหลักฐานอื่นมันอาจจะมีก็ได้ใช่ไหมหลักการ
เออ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  เออ ถาม คุณวิรุธคือเมื่อวานวันก่อนคุณเสรีก็มานั่งตรงนี้นะแล้วท่านก็บอกว่าเฮ้ยคะแนน
อืม
มันมาจากไหนอ่ะ
อืม
อาวุโสเนี่ย มันชัดเจนมันแก้ไม่ได้
อืมอืมอืม
จำนวนปีทำงานแต่ไอ้คะแนนเนี่ย
อืม อืม
คือท่านพยายามสงสัยว่า
อืมอืมอืม
มันอุปโลกหรือเปล่า
อืม
พอมาถึงรองผบตรมันก็ความสามารถมันพอๆกันนะอะไรเป็นตัววัดว่าอาวุโสเบอร์สุดท้ายสามารถข้ามมาได้
อืม
เอออันนี้จะเป็นข้อสงสัยที่ปปชสมมติเขาคิดว่าเออเว้ยมันจะไม่โปร่งใสหรือมันจะไม่ชอบหรือเปล่า
อืม อืมเขาคงไม่ได้ให้คะแนนกันแบบละเอียด ยิบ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 อะไรหรอกนะฮะกับพิจารณาแล้วนะฮะก็ประกอบเหตุผลคำชี้แจงนู่นนี่นี่นั่น
อ่า
อย่างที่ผมเรียนอ่ะคำนึงถึงอาวุโสหมายว่าสมมติเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคุณต้องคำนึงถึงหมดหนึ่งสองสามไล่ไปเรื่อยๆ
อ่า
แต่ถ้าคุณอยู่ไปหยิบสี่มาอันนี้คุณผิดแน่นอนโดยไม่พูดถึงหนึ่งสอง
อ่า
ไม่พูดถึงเรื่อง
สาม
อ่า
อะไรเลย
แต่ผมเชื่อว่าใน
แต่ต้อง
process เขาต้อง
อ่า ต้องเรียงลงมาก่อนเอาหนึ่งเอาคุณลอย
ทำแล้ว แต่จะจะทำไว้ระดับคะแนนอะไรยังไงก็คงรู้อยู่ในรายละเอียด แต่เขาก็ต้องมีวิธีพูดแหละ
คือมันต้องต้องพิสูจน์ลงไปลึกเลยไหมว่าไอ้คะแนนคุณต่อเนี่ยปราบปรามคดีอะไร
คะแนนอะไร
สืบสวนเรื่องอะไรผลงานเป็นยังไง
เอาไม่มี
คะแนนอะไรใครให้คะแนน
ถ้าถ้าที่ผมรู้ไม่มีให้คะแนน
ไม่มี จะไปให้คะแนนยังไง
ไอ้ใครให้คะแนนนี่พูดกันเอง
เว้นแต่จะลงมติรวมๆกัน
อ๋อคือส่วนคือส่วนแล้วก็เป็นความเห็นน่ะว่าคนนี้เหมาะ
ไม่มีหรอกครับ
เหมือนดุลพินิจนั่นแหละ
สม ดุลพินิจ
แต่โดยใช้หลักกฎหมาย
แหมทำเป็นแบบต้องมีคะแนนรายวิชาเลยเหรอ <laughs> ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อย
เออ เออ
ไป
อ๋อไม่ต้องนะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
คือก็เป็นความเห็น
โอ้ยมี
อ่า
ก็เป็นความเหมือนดุลพินิจของพนักงานสอบสวนน่ะแต่ว่านี่ก็เป็นดุลพินิจของของคณะกรรมการแต่ยึดหลักกฎหมายที่เขียนไว้
คือ อ่า อ่า
ใช่ไหมก็แค่นั้นเองไม่ได้อะไรมากหรอก
คืออย่างนี้คุณเสถียร
ครับ
คือการพิจารณาผมผมเชื่อเลิกก็ทีว่าถ้าคุณจะใช้อาวุโสนะคุณใช้ทั้งประเทศเลย
อืม
คุณมาใช้อะไรกับผบตรแล้วก็มานู่นนี่นะมาพูดว่าโอ๊ยทำไมไม่พิจารณาแล้วจะผิดกฎหมาย
ครับ
นะฮะจริงๆอาวุโสกับความสามารถแท้จริงมันเป็นเรื่องเดียวกันนะโดยหลักการนะถ้าระบบมันดีนะ
อ่า ครับ
คนเหมือนเหมือนชั่วโมงบินน่ะนักบินบินมา ห้าพัน ชั่วโมงไงนักบินห้าร้อยชั่วโมง
ครับ
ไอ้ห้าร้อยมันจะเก่งกว่า ห้าพัน เหรอ
อ่าอ่า
โดยหลักการนะ
ครับครับโดยประสบการณ์
ถูกไหมฮะ โดยหลักการน่ะ
อ่าอ่า
เขาเชื่อถือได้ใช่ไหมชั่วโมงบินน่ะมันต้องชำนาญกว่าตำรวจก็เช่นเดียวกันถ้าอยู่ในสายงานเดียวกันนะทำนานๆนะใช่ไหมฮะพื้นฐานอย่างเดียวกันนะทำมานานกว่ามันก็ต้องโดยหลักการมันก็ต้องเก่งกว่า
ครับ อ่า
นะถ้าคุณจะใช้ใช้ให้หมดเลยไม่ใช่คุณมาใช้แบบครึ่งครึ่งกลางๆ
ครับ
เพราะว่ากลัวว่ามันจะมีปัญหา ใช่ไหมฮะแล้วก็จริงๆนายกก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาใครก็ได้ที่จะเป็นผบตรในทัศนะผมนะอันนี้
อ่า อ่า
บางทีสถานการณ์มันเหมาะเกิดศึกสงครามเกิดปัญหาอาชญากรรมอะไรโอ้ยคนเบอร์สามมันเหมาะกว่านะเบอร์เบอร์นี้
อ่า อ๋อมันเปิดให้นายกใช้ดุลพินิจ
character มันไม่ได้อะไรก็ว่าไป
อ่า อ๋อก็เป็นอำนาจคือ
ถ้าคุณเป็นเสถียรเป็นนายกเนี่ย
ไม่ใช่ใช้ดุลพินิจหรอกแต่ว่าเวลาเวลาเวลาวิเคราะห์กันเนี่ยผมว่าอะไรผมผมเคยยกตัวอย่างอย่างที่พูดว่า
ครับ
สมมติว่าตอนนี้บ้านเมืองมันไม่สงบมีประทงประท้วง
อ่า
ถ้าคุณจะใช้ผบตรคุณต้องใช้คนแบบไหน
เข้มแข็งหน่อย
ต้องสามารถจะปราบปราบม็อบได้อะไรได้ใช่ไหมอันนี้ผมผมพูดไม่ใช่พูดเนื้อหาในเรื่องกฎหมายนะแต่พูดเรื่องความรู้สึก
อ่า ครับ ครับ
ไอ้กฎหมายนี่มันถึงอ่อนตัวให้กับผู้บริหารได้
อ่า
สอง สมมุติว่าแต่เกิดตอนนี้ บ้านเมืองแม่อาชญากรรมเยอะเหลือเกิน ผมก็ต้องเอารองสืบสวนสอบสวนใช่ไหม เพราะมันจะปราบปรามได้
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้สงบก็ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องอะไรอาชญากรรมก็โหปราบปรามก็เรียบร้อยแต่ตอนนี้เราจะปฏิรูปองค์กร
ครับ ครับ
ผมก็ต้องเอาคนที่มันเก่งเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรใช่ไหมดังนั้นผมว่าอันนี้อย่างท่านวิศรุตพูดเนี่ย
เออ
ผมว่าอำนาจ ของนายกเนี่ยเขาก็ควรจะมีอำนาจในความคิดของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ไปสอดในเรื่องกฎหมายแต่เป็นความคิดของเขาว่าเออเขาจะต้องใช้คนแบบไหน
อ่า อ่า อ่าเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องพักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาว่ากันนะครับทั้งเรื่องที่ฟ้องนายก รวมถึงเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้น รอบตัวบิ๊กโจ๊กมันจะจบยังไงช่วงหน้าครับ
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนานปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
อ่ะกลับมาว่ากันต่อนะครับเมื่อสักครู่คุยกันถึงเรื่องที่บิ๊กโจ๊กแกไปฟ้องนายกซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยประเมินว่า นายกมีดุลพินิจมีอำนาจ ในการตั้งอาจจะไม่ได้เบอร์หนึ่งอาวุโสเบอร์หนึ่ง ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นไปตามกรอบกฎหมาย
ครับ
ไม่น่าผิดจากนี้
ครับ
นะทีนี้มันก็เหมือนกับว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะไปฟ้องกตลที่ไปลงมติไปรับรองความเห็นคำสั่งบิ๊กต่าย
อืม
คุณผู้การแต้มมองว่าเออมันมีแกมีสิทธิ์ไหม สิ่งที่กตลลงสนามลงมติ
ทำไมไม่มีสิทธิ์ ไปดูหลักฐาน ผมจำได้ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีหนังสือร้องไปที่กตล ร้องไปที่นายกประธานกตลหรือไงเนี่ย
ครับ
เมื่อร้องเขาก็เลยต้องมีการ ตั้งอนุสอบสวนตามคำร้องที่บิ๊กโจ๊กขอไปบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมที่
กรรมการพิทักษ์คุณธรรม
พิทักษ์คุณธรรมแล้วก็ทำหนังสือร้องไปยังที่กตลด้วยงั้นที่ที่มีมีผู้ใหญ่คนมาพูดบอกเอ้ยกตลมีอำนาจอะไรไม่ใช่บิ๊กโจ๊กไปยื่น
อ่า อ๋อ
เขาก็ต้องสอบกตลก็เลยตั้งอนุสอบ
แต่อำนาจในการสอบเป็นกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนี่
ไม่ใช่คนละเรื่อง ไอ้นั่นร้องอุทธรณ์คำสั่ง
อ่า
ไอ้นี่ร้องว่ากลุ่มเพื่อ เอ่อ เพื่อที่บิ๊กต่ายทำไม่ชอบร้องกตลเนี่ยให้สอบสวน
อ่า ซึ่งกตลมีอำนาจรับเรื่องนั้นมาไหมล่ะ
เอารับดิมีรับเอายกอย่างก่อน
อ่า
สมัยพรบหกห้า
ครับ
ก่อนพรบหกห้าเนี่ยกตลเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุด
อ่า
เวลามีเรื่องอะไรก็ให้อนุพิจารณามาแล้วก็กตลตัดสิน อำนาจกตลตอนสมัยก่อนตัดสินทุกอย่างต้องจบหมดยกว่าไปร้องต่อศาลอุทธรณ์ไม่พอใจก็ว่าไปจบ
ครับ อ่า ครับ
แต่พอพรบหกห้ามันมีขอสองคณะกรรมการขึ้นมา คณะแรกคือคณะพิทักษ์คุณธรรม
ครับ
มีเจ็ดคน แล้วสองอันมามี คณะกรรมการร้องทุกข์
อ่า
ไอ้กรณีร้องทุกข์ว่าตำรวจ ประชาวบ้านร้องทุกข์ตำรวจกระทำความผิด
ตำรวจ อ่า
ไอ้นั่นเป็นเรื่องการตำรวจ ร้องพิทักษ์คุณธรรมเพราะถูกผู้บังคับบัญชากระทำโดยไม่ชอบ
ครับ
มันเลยมีสองอันนี้มาดังนั้นคณะกรรมการกตลเวลาพิจารณาอะไรต่างๆไปถ้าไม่มีใคร ไปอุทธรณ์คณะพิทักษ์คุณธรรมมันก็จบตรงนั้น
กตล
แต่ถ้าเขามีการไปร้องทำข้อมูลพยานหลักฐานจากกตลก็จะส่งไปให้คณะพิทักษ์คุณธรรมพิจารณาถือว่าเป็นหลักฐาน
อ่า อ่าต้องไปที่คณะนู้นอย่างเดียวใช่ไหมพิทักษ์คุณธรรมอ่ะอย่างเรื่องบิ๊กโจ๊กก็ต้องไปที่คณะนั้น
ก็ต้องไปตรงนั้น ก็ต้องไปไง
อ่าแล้วเอาอนุกตล พิจารณาได้ไหม
อนุกตลพิจารณาไปแล้วเพราะว่าเขายื่นให้
พอบิ๊กโจ๊กยื่น
ยื่นให้กตลกตลก็ต้องเวลาไม่ทำเองเราก็ต้องอนุเขามีอนุอยู่แล้วก็อนุก็สอบสอบสวนมาแล้วก็เอาอนุก็เสนอมาคณะกรรมการกตลกตลก็มาพิจารณาก็เป็นมติไง
อ่า อ่า แต่อนุจะบอกว่าอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกบอกนะว่าอนุถ้าไม่ไม่มีอำนาจก็ต้องส่งเรื่องไปที่นู่นสิ
ใครนะ
คุณไม่มีอำนาจจะทำไปได้ยังไง
ก็คุณร้องอ่ะ
อ่า
ถ้าไม่ร้องเขาไม่ทำหรอก
อ่า
คุณร้องนะ
อ่า
คุณร้องเขาไม่ทำนี่เขาโดนหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดอีก
คุณร้องอ่ะ
อ่า อ่าถ้าถามพี่วิรุธคงไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องกตลนะจากมติวันก่อน
เอ่อ คืออย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี้ยกตรเนี่ยใหญ่จบที่กตรเขาจะมีอนุรับอนุร้องทุกข์
ครับ อ่าเวลาที่ผู้ตำรวจถูกสั่งอ่า
สมมติใคร ใครถูกแต่งตั้งไม่เป็นธรรมใครถูก
ให้ออก
ลงโทษไม่เป็นธรรมไปร้องอนุร้องทุกข์แล้วก็เข้ากตรกตรเห็นชอบหรือจะอะไรก็เปลี่ยนแปลงก็ตามนั้นเลย
ครับ ครับ อ่า
แต่ปัจจุบันมันมีคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
ครับ
เรื่องร้องทุกข์เนี่ยนะฮะก็ต้องไปคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมจึงจะยุติ
อืม
ส่วนกตลเนี่ยถ้าไม่มีใครยื่นถ้ายื่นเขาก็ต้องพิจารณาเหมือนเอกสารราชการมาแหละก็ต้องพิจารณาไปเขาก็พิจารณาแต่ว่าไม่มีอำนาจพิจารณาลอยๆแต่ก็จะเป็นเหมือนข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่จะให้คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมพิจารณา
ครับ อ่า
แต่ถ้าคุณไม่อุทธรณ์พิทักษ์คุณธรรมจบเลย
อ๋อ จบที่กตล
ถูกต้อง
อ่าซึ่งเพราะฉะนั้นงานนี้ อ่ากตลมีมติก็จริงแต่ที่จะจบเลยคือกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
อืม ใช่ใช่
ใช่เพราะคุณไปร้องทุกข์ไว้ไง
ชี้ผิดก็ชี้ผิดก็ต้องจบตามผิด
อ่าชี้ผิด
แต่อันนี้พูดเล่นนะ <laughs> ชี้ถูกก็จบไปชี้ผิดก็ต้องจบตามผิด
อ่า
แล้วไปฟ้องศาลเอาไป
ศาลปกครองสูงสุดสูงสุด
ศาลปกครองต่อ
ครับใช่
อ่าเพราะฉะนั้นในทางกฎหมายเนี่ย คำสั่งบิ๊กโจ๊กที่ออกราชการไว้ก่อนเนี่ยมันจะจบตรงนี้
อืม
ในทางกฎหมายจะจบแค่ตรงนี้แล้วอีก
ในส่วนของตำรวจ
ไม่ อ่าในส่วนตำรวจ
ตำรวจ
แต่แกจะได้กลับหรือไม่ได้กลับเนี่ยอยู่อยู่ที่ตรงนี้แล้ว
พิทักษ์คุณธรรมและแต่ว่าถ้าอย่างพี่วิรุธพูด
อ่า
ถ้าเป็นคุณต่อบิ๊กโจ๊ก
อ่า
อ่ะบิ๊กโจ๊กก็จบก็กลับเลยเพราะว่าคุณไปร้องพิทักษ์คุณธรรม
อ่าก็เข้าเลย อ่า
แต่ถ้าตัดสินไม่เป็นคุณต่อบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กเขามีสิทธิ์ที่ไปร้องศาลปกครองสูงสุด
อีก
เพราะว่า คณะพิทักษ์คุณธรรมคือศาลปกครองชั้นต้น
อ่า อ๋อเหมือนเหมือนกับศาลปกครองชั้นต้นนั่นแหละ
ต้อง
ฉะนั้นฉะนั้นถ้ามีผลอะไรมาก็ผูกพันเลย
ถูกไหม
บังคับเลยบิ๊กโจ๊กก็กลับเข้ามาลายผบตรรองผบตร
ถูกต้อง
คำพิทักษ์คุณธรรมเขาสามารถมีมติแล้วก็มีเอ่อเป็นเหมือนกับ ให้ตลปฏิบัติเลยนะ
ใช่
ถ้าไม่
อ๋อ
ใช่
ปฏิบัติคุณจะมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบเลยนะ
ต้องฟังคำไงฟังฟังก็เหมือนที่กตลเพราะก
อ่า
ก็ต้องทำผิด
ตลมันไม่น่าอะไร
อ่า
ก็ต้องทำ
สมัยก่อนกตลใหญ่ไงเดี๋ยวนี้มี
ตามผิด
อ่าฉะนั้นก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อว่า
ใหญ่กว่า
กรรมการชุดนั้นเนี่ยจะฟังกฤษฎีกาหรือจะฟังมติกตลถูกไหมเพราะมันเพราะมันสวนกันอยู่อ่ะ
ใช่ คือเขาเขาเขาไม่ต้องฟังหรอกเป็นข้อมูล
อ่า
ทั้งกฤษฎีกาทั้งอะไรก็ไม่เขาเขาก็ต้องคิดเขาเองดิ
กฤษฎีกาเขาเป็นข้อคิดเขาไม่ฟังหรอกเขาไม่
คิดจากกฎหมายอ่ะ
อ่า
กฎหมายมันใหญ่นะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าข้อสังเกตคนนี้ความเห็นคนนี้
ฟังข้อสังเกตมาแล้วมันล้ม
ไม่ได้ไม่ประโยชน์
กฎหมายมันก็ตายแล้ว
อ่า
คุณอ่ะคุณจะอ่านกฎหมายงงไหมอ้าวคุยกันมาตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย
ครับ
มาถึงตอนนี้กระจ่างหรือยังตกผลึกหรือยัง
มันก็มีหลายมาตรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หนึ่งสามหนึ่งอ่ะ
อ่าคือมันมีหลายมาตราที่คนสู้กันคุณคุณโจ๊กแกก็สู้หนึ่งสองศูนย์บักสี่
อืม
คุณต่ายแกก็บอกผมไล่คุณออกเพราะหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม มันก็เป็นสองมุม
นะ อืม
ซึ่งกฤษฎีกาก็มีมุมหนึ่ง
อืม
กฤษฎีกาก็บอกก็ต้องหนึ่งสองศูนย์
แล้วตรรกะมันควรจะเป็นอะไรคุณเสถียรว่า
เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไงแต่ถ้าถามอ่า
ไม่ต้องเชี่ยวชาญหรอก กฎหมายไม่ต้องเรื่องชาวบ้านอ่านแล้วเข้าใจ
มันเขียนชัดเจนเข้า
เออ
มันไม่ต้องเชี่ยวชาญ
ใจง่ายๆ
อ่า
ก็อย่างที่ผมบอกแหละไอ้เรื่องต้องมีความเห็นกรรมการวินัยก็หมายว่าผิดวินัยอย่างเดียวจึงต้องรอความเห็นกรรมการ
อ่า แต่อันนี้อาญา
แต่นี่ประเด็นมันผิดอาญาเผอิญมันไปตั้งวินัยเข้าไปด้วยแต่
อาญา
อ่า
วินัยเพราะว่าคนที่กระทำความผิดเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาเนี่ยเขาก็ต้องตั้งกรรมการเข้าไปด้วยแต่ไม่
ครับ
อืม
ต้องรอกรรมการ
ไม่ต้องร้องเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อไหมอ๋อไหม
คือต้องตั้งกรรมการสอบวินัยเป็นยังไงเป็นไฟบังคับเหรอที่ต้องตั้ง
ก็คุณเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาเนี่ย
อ่า
ก็ต้องตั้งกรรมการเพื่อสอบ
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่ที่ออกคำสั่งเนี่ยออกเพราะเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา
อ่าไม่ต้องรอคำแนะนำจากกรรมการสอบวินัย
พี่
ไม่ต้องรอ
พี่ให้ขึ้น
อ่า
อืม
จอมาตราร้อยสามสิบเอ็ดเลย
<laughs> เราคุยกันหลายรอบแล้ว
เออ
พี่แต้มก็ยังยืนยันนั่นแหละหนึ่งสามหนึ่ง
ก็ก็ยืนยัน ก็ผมก็ยืนยันคณะกรรมการก
ไล่ออกได้
นี่ค
ตลก็เหมือน
ุณเสถียร
อ่า
ผมมาแหละ
คนเขารักเขาชอบเขาก็งงอยู่งั้นแหละ
อ่า
นะคนที่อ่านกฎหมาย พูดแล้วพูดอีกนะคุณสุเชษฐ์นี่เขาดีกับผมนะ
อ่า ครับ
แต่ผมพูดตามกฎหมายผมไม่ได้มีอคติแล้วเขาก็ดีกับผมด้วย
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นถ้า ชั่งน้ำหนักทางกฎหมายคุณวิรุธคิดว่าคุณสุรเชษฐ์น่าจะกลับมาไม่ได้ละน่าจะถูกไล่ออกตามหนึ่งสามหนึ่ง
ไม่ใช่ถูกแล้วให้ออกไว้ก่อน
ให้ออกไว้ก่อนให้ออกไว้ก่อน
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะ
น่าจะนะน่าจะเป็นอ่าไว้ก่อน
ไว้ก่อนนะ ไม่ไม่ตอนนี้ก็ออกแล้วไง ตอนนี้เขาก็ไม่จ่ายเงินเดือนแล้วนะ
อ่า
เพราะมันมันผูกอยู่กับความจริงเนี่ยกระบวนการในการทูลเกล้าเนี่ยเป็นราชประเพณีเป็นพระราชประเพณีที่อยู่ในกฎหมาย
อ่า
เป็นเหมือนธุรการ
อ่าแต่ผลน่ะมันมีแล้ว
อืม ก็เขาไม่จ่ายเงินเดือนป่ะตอนนี้
ผมมีตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ่าออกไปแล้ว
แล้วสี่คนก็ออกแล้ว ในคำสั่งเดียวกัน
อืม ฉะนั้นถ้าประเมินจากน้ำหนักทางกฎหมายในสายตาพี่วิรุธคือกรรมการอุทธรณ์ก็จะก็จะยืนยันตามคำสั่งบิ๊กต่ายนั่นแหละ
ถ้าไม่มีการร้องในประเด็นอื่นๆขึ้นมานะซึ่งเราไม่ทราบอาจจะมีเรื่องนู้นนี้
อ่า อ่า
ตามเนี้ยผมคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตามเนี้ยคุณตาเทียมไม่ต้องไปงงอะไรมากมาย ใครจะมาพูดอะไรให้งงก็ <laughs> อย่าฟังเข้าไป
<laughs> ไม่เราเราเป็นนักข่าวเราฟังหลายด้านนะ
ฟังหลายด้านยิ่งงงบางทีเรื่องมันง่ายๆแล้วก็ไม่งงไปฟังมากยิ่งงง
<laughs> เออ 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 ผู้การแต้มก็มั่นใจว่าคง ไม่มีละ
คือผมมั่นใจหรือไม่มั่นใจเนี่ยผมยึดหลักกฎหมาย
ครับ
แต่ถ้าคนเขาจะตัดสินเพี้ยนกฎหมาย ผมก็ห้ามไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าเป็นความเห็นของผม ผมก็บอกว่ามันถูกต้องตามกฎหมายเพราะยึดหลักกฎหมายตัวนี้
อืม ครับ ครับทีนี้
ใช่ไหม
ถ้าสมมติเป็นไปตามทางเนี้ยที่ที่ประเมินเนี่ยมันจะจบไหมฮะ สงครามในในวงการตำรวจเนี่ยผู้การแต้ม
ก็ผม ผมบอกผมที่ถูกฟ้องเพราะผมวิเคราะห์ตัวนี้แหละ <laughs> ผมบอกว่าตำรวจเนี่ยมันเวลามันแตกความสามัคคีมันอยู่สามเรื่อง
ครับ
เรื่องแรก เรื่องอำนาจ
อ่า
เรื่องอำนาจพอมีอำนาจต้องได้ตรงอำนาจสูงสุด
ครับ
พอได้อำนาจแล้วยังต้องเสือกเรื่องหน้าที่อีก
อ่า
ผมคนแต่งตั้งให้ไปทำหน้าที่นั้นท่านี้ต้องแย่งหน้าที่นั้นนี่อีก
แยกหน้าที่อีก อ่า
สองแล้วที่ทะเลาะกันเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวไม่มีใครแย่ทะเลาะกันเรื่องแย่งทำงาน เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียว
อืมคือตราบใดถ้ามันยังมีสามตัวเนี่ยมันไม่จบหรอก
นี่แหละวันนี้แหละ
ไม่ใช่ผลประโยชน์แต่เงินเงินเงิน
อันนี้แหละพูดให้เพราะหน่อยดิ
เออ
<laughs> พูดให้เพราะหน่อยดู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 แบบเก๋ๆนะ
คือสังคมเองคงคงพยายาม พยายามพยายามคิดว่าฉากจบเป็นยังไงอ่ะคุณวิรุต ก็คือถ้ามีกรรมการอุทธรณ์ฟันพับ
ก็จบ
ก็จบ
จบอ่าอ่าใช่ ส่วนจะไปฟ้องศาลปกครองก็ก็ไปฟ้องแต่กระบวนการคงไม่รอเพราะว่าเพราะว่ามันใช้เวลาอีกนาน
อ่า
นายกก็คงใช้มติของเนี่ยหรือความเห็นของหรือหรือหรือไอ้การวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ย
อ่า
สามารถนำขึ้นทูลเกล้าให้มันสมบูรณ์ได้เลย
ทูลเกล้า อ่าคุณโจ๊กก็อ่า
เพราะว่าถือว่านายกก็ได้ ทำตามรอบคอบแล้วความจริงมีข้อสังเกตนายกจะไม่ไม่ไม่สนใจก็ได้นะ
ปฏิบัติหน้าที่แล้ว
แต่นายกแกก็ไม่ค่อยกล้าเพราะอะไรที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ก็อย่างว่าก็
อ่า อ่า
แนะนำมาก็ว่าไป
อ่า
อืม
คือถ้ากรรมการคุณธรรมสแตมป์มาปั๊บนายกทูลเกล้าปุ๊บ
ใช่ ถ้าไม่ทำ
ก็ออกสมบูรณ์
ถ้าไม่ทำนายกจะมีปัญหา
พี่พี่ไปดู
อ่า
กิติกาที่แทงมาให้ทางนายกฟังดูเนี่ยจะรู้เลยว่าหนึ่ง
ครับ
เขาบอกต้องทูลเกล้า ที่เขียนปรึกษาไปนะเขาให้ทูลเกล้านะ
อ่า ครับ อ่า
สองเขาบอกให้ใช้เวลาอันเหมาะสม เพราะ นายกถามไปสองข้อนี้
ครับ
แต่ดันมีข้อสังเกตดันเอาข้อสังเกตมาเป็นข้อหลัก
อ่าที่บอกว่าต้อง
ความจริงไม่ต้องฟังข้อสังเกตเลยเพราะเขาสั่งอยู่แล้วส่วนเวลาเหมาะสมตอนไหนก็จบ
ฟังกรรมการอ่า ฉะนั้นถ้าโดยอ่า
มันก็จบเรื่องนี้มันจบไปนานแล้ว
คือถ้าประเมินตามนี้คือนายกคงจะรอกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนั่นแหละ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็รอเพราะมีการร้องแล้วร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็รอหน่อย
อ่าก็คงจะจบในส่วนบิ๊กโจ๊กที่ถูกให้ออกหรือไม่ให้ออก
อืมอืม
บิ๊กโจ๊กก็อาจจะไปสู้ต่อศาลปกครอง
ก็ว่าไปอืม
ก็ว่าไปแ
ว่าไป
อืม
ต่เขาก็จะไม่เข้าไม่กลับมาในบัญชีเลือกผบตผบตรแน่นอน
โอ้
ก็ออกจากเส้นทางไปเลย
ความจริงตอนนี้ก็ถือว่าออกไปแล้วนะ ก็ไม่ได้เข้าประชุมกตลแล้วนี่ตอนนี้คุณสุเชษฐ์อ่ะ
อ่า
ก็ไม่มีไม่สิทธิ์คิวแข่งแล้วถ้าไม่ถ้า
ตัวแกบอกแกยังประชุมได้นะแต่ไม่เข้าเอง
ก็เอาก็ก็
ไม่ได้
เกรงใจเฉยๆหรอก
เอาก็ว่าไป
เออเอาเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือมันจะจบ
และถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าที่บอกว่ายังเข้าได้แล้วคุณไม่มาเข้าเลยคุณเราเวลาเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันมา
แบบนี้ เอาละเว้นอีก
อ้าวทำไมพูดคนเราเออต้อง
ก็ควรต้องมาเข้านะ
เออ
พูดเราพูดมันมันเดี๋ยวพอพันไปพันมาตัวเองจะพูดทำไม
อืมแบบพี่แต้มดูดูสงวนท่าทีไปหน่อยนะ
ไม่ใช่เงินท่าทีอ่ะผมผมเนี่ยพูดกฎหมายผม
<laughs> ไม่นะ ครับ
คือเราพูดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะหาว่านั่นอีกเดี๋ยวหาว่าชี้ช่องอีก
อ่า
ก็ถ้าบอกว่าเป็นรองผบเรามีสิทธิ์ประชุม แล้วคุณไม่มาประชุมอ่ะ
ทำไมถึงไม่ประชุม
อ่าเนี่ยมันเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องต่อไปใช่ไหม
อ่า อ่า
นั้นจะพูดทำไมอ่ะ
นี่ฟ้องร้องกันแล้วจริงๆหลังบ้านไม่ได้ได้มีการพูดคุยกันไหมไหม
ไม่คุยไม่คุยผมไม่คุยเพราะผมผมผมพูดอยู่แล้วว่าผมผมไม่มีเจตนาจิตจะว่าใครผมพูดเรื่องกฎหมายก็เนี่ยพี่ก็ถามผมเรื่องกฎหมายเนี่ย
ไม่คุย อ่า
แล้วผมจะพูดแตกจากกฎหมายได้ไหมไม่ได้พูดก็พูดอย่างเงี้ย ให้ความรู้ให้อะไรก็ไป
อ่า ครับ
ผมทุกช่องผมก็พูดอย่างเงี้ย
เอออ้าวเพราะฉะนั้น รอกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
อืม
คิดว่าน่าจะจบ
ใช่ ใช่
ก็ไม่ต้องมาเถียงกัน
ก็จบในส่วนของของราชการนะกระบวนการของราชการทั้งนายกทั้งรักษาการผบผบตรอะไรกันแล้วแต่กระบวนการในการ
เออแต่คดีพี่แต้มก็เดี๋ยวไม่รู้จะจบหรือเปล่านะ
ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ผมฝากพี่เทียนเลย
ครับ
ระระเบียบข้อกฎหมาย การวินงวินัยอะไรต่างๆเนี่ยถ้าบังคับใช้กฎหมายตรงไปตรงมาเหมือนบ้านเมืองสงบต้องจบด้วยกฎหมายครับ
ครับอ่า
แค่นี้
นี่
อ่ะสั้นๆครับ
ก่อนจะจบ ผมทวงความเป็นธรรมให้คุณสุเชษฐ์เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
คุณสุเชษฐ์ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา
ครับ
แต่เวลานี้มีตำรวจจำนวนมากตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญานะ คดีเป๊กรับผู้การในอัยการสั่งฟ้องนะ
อ่า
ตำรวจยี่สิบเอ็ดคน <laughs> ชาวบ้านอีกนะ
ไม่ถูกให้ออก
เออไม่พักพักยังไม่พักเลยให้ออกก็ไม่ให้ออก
อ่า เออ อ่ะ
ฝากคุณเสถียรถาม
ได้ฮะ
คุณต่อศักดิ์หน่อย
ได้
อืมและนายกด้วย
ไว้ถามต่อ ได้ครับมีโอกาสจะได้ถามกันนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะนี่คือเรื่องราวในวงการตำรวจนะครับมีโอกาสจะได้คุยกันอีกนะฮะนี่คือคุยข้ามช็อต ExclusiveTalk วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ